ก็จิไม่น่ารักหรอคะ เกมนี้พี่ก็จะมาเล่นบนป้ายเกือบทั้งเกมให้ดูนะแก ก่อนอื่นแล้วก็ต้องฟาร์มเอาของเพื่อจะไปบนป้ายก่อน ใครอยากลองเล่นบนป้ายก็ลองเล่นดูเหมือนเกมนี้เลยนะ เกมนี้ก็กดกันมา4คนเหมือนเดิม มีพี่ มีแฟนพี่ มีฟ้าแล้วก็มีเฟรมนะอ๋อเราจะบอกว่าตอนนี้ clan พี่มีสาขาสตาร์กับสาขาไฮไลท์แล้วนะแก ซึ่งสาขาสตาร์มีพี่เป็นหัว clan ส่วนสาขาไฮไลท์มีอีติมเป็นหัว clan นะเอาแล้วพี่ออกมาเป็นหัว clan สาขาสตาร์แบบนี้แล้วสาขาหนึ่งล่ะคะ สาขาหนึ่งได้ฟ้ามาเป็นหัว clan แทนพี่นะ ส่วนสาขาสองก็ยังเป็นออโรราเหมือนเดิมแล้วก็พี่มีเรื่องอยากขอร้องหน่อย อยากให้ทุกคนช่วยกดติดตามช่องไอติมแฟนพี่หน่อยได้ไหมคะ เห็นนางชอบทำคลิปชอบลงคลิปอะไรของนางก็ไม่รู้ ด้วยความที่เราเป็นเมียก็อยากช่วยผัวเนาะแล้วดูเหมือนก่อนจะขึ้นป้ายตรงนี้ก็จะมีคนมั่นอยู่2คนแก เฟรมมันก็เรียกพี่แนนช่วยด้วย แล้วประเด็นคือคนมั่นส่วนเราเจ็บอยู่นะ ในขณะที่เรากำลังพันยาแบบเก๋ๆนางก็วิ่งมั่นออกมาจาก ice wall แบบมั่นๆงงมั่นอะไรก่อนก็เลยยิงไปแกแต่ว่าอีเฟรมได้ kill ไปไม่ทันอีเฟรมไงแต่ดูเหมือนพี่ฟ้ายังเข้าข้างเราอยู่ยังมีอีกตัวก็ปาดล่วงแล้วก็ซ้ำเอา kill ไปเลยสิคะก็จิ2ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ และเกมนี้พี่ก็ตัดสินใจว่าจะใช้สกาบนป้ายนะแก นี่เป็นครั้งแรกเลยมั้งแกที่พี่เล่นสกาในคลิปถ้าใครติดตามพี่หรือดูคลิปพี่บ่อยๆจะรู้นะว่าพี่ไม่ค่อยชอบเล่นปืนสกาแล้วก็ไม่ได้จับเลยมาดูกันว่าปืนสกาจะทำหน้าที่บนป้ายได้ดีหรือเปล่า และเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงฉันจะอยู่บนนี้จนกว่าเกมจะจบค่ะมาดูกันว่าจะได้ทั้งหมดกี่คิวแล้วเจอคนมั่น2คนแกวิ่งมั่นบนสะพานเอาอะไรก่อนก็สโคบยิงแบบมั่นๆไปเลยสิคะแล้วนางก็สวนมาแกอุ๊ยเจ็บมากกลับมาตั้งหลักก่อนกลับมาตั้งหลักก่อนพันยาก่อนนางก็ชุบกันมั่นชุบกันฉ่ำนักหล่อ ไม่ได้ค่ะจะปล่อยคนมั่น2คนนี้ไม่ได้ค่ะลีอาจมามั่นกับแม่ลีอาจมายิงสวนแม่ได้เจอเหรอแล้วฝั่งนู้นยังมีฟ้าอยู่ก็เลยเรียกฟ้ามาช่วยยิงแกบอกฟ้าว่ายิงจากฝั่งนู้นให้หน่อยแล้วประจวบเหมาะที่เรามีปืนระเบิดด้วยไงแกก็สอย ice wall ไปเลยสิคะแล้วก็สับเป็นสกาปาดล่วงหนึ่งปาดล่วงสอง เก็บ2คนไปเลยสิช่ำๆมั่นบอกได้คำเดียวเลยว่าจืดจืดมากจังหวะนี้ก็ลองปล่อยโดนล่าคนมั่นไปแบบแกล้งๆแต่ว่าขึ้นจริงก็เลย scope ยิงล่วงไปเลยสิคะมั่นวิ่งเปรี้ยวหรอคิดว่าแม่มองไม่เห็นหรอประเด็นคือซ้ำนางไม่ได้แกเสียดายกลัวคนร้ายก็เลยเรียกฟ้ามือขวาของฉันเองฟ้าซ้ำให้หน่อยหันกลับมาซ้ำให้หน่อยโลดจากนั้นยังไม่พอแกมีคนมั่นหวังจะมาปลิดชีพฉันจากข้างหลังวายวายวายไปไม่รอดแล้ว จืดอะจืดมาก จะมาหล่อยคนที่ชำนาญบนป้ายขนาดนี้ก็รับสภาพนะน้องนะ มั่น แล้วดูเหมือนว่านางจะแค้นบอกให้เพื่อนดีดขึ้นมา ฉันเห็นพอดีแกก็เลยสับร่วงไปแต่ว่ามีคนดีดขึ้นมาแล้วก็สับร่วงสองไปเลยสิคะจ้าเอ๋มาเอาอะไรคะเปียวเมื่อกี้นี้คือตกใจมากตกใจจริงแกงง แล้วประเด็นคือไม่ใช่อะไรแกมาตรง scope ฉันพอดีเลย ดีดมาแบบเปรี้ยวๆมันๆมาก และนี่ก็คือจุดจบของคนมั่นค่ะ แกแล้วมีคนวิ่งหนีวงมาแล้วอยู่ตรงนั้นไงซ่อนแอบหรอจะเล่นซ่อนแอบกับแม่หรอ แต่แม่มีโมโคค่ะแม่รู้แม่เห็น พอวงเริ่มบีบนั้นก็ต้องวิ่งเอาตัวรอดแกและนี่ก็คือจุดจบของคนมั่นกับวงค่ะ แม่เคยบอกไปแล้วอ่ะอย่าว่าแต่เขาเราก่อนเราจะเอาตัวรอดยังไงก่อนแกวงมาแล้ว ไม่ได้แล้วแกถึงมีคนก็ต้องโดด จังหวะนี้แหละไม่สนแล้วค่ะจะเอาคิวปาดล่วงไปเลยสิคะหนึ่งแมตช์แล้วก็รีบซ้ำเอาคิวแก ถามว่าในเมื่อมี2ตัวยิงตัวเดียวพอไหมก็ไม่พอแกก็ปาดอู้แต่นางตั้ง ice wall ช่ำด้วยความที่หิวคิวมากไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เจาะ ice wall ไปเลยสิคะแล้วนางก็ล้มด้วยนะแล้วฉันมีชุบตัวเองค่ะ ไม่ได้กินฉันหรอกแก ลงมาก็ได้ตั้ง2 kill เลยแกงงมากจริตจะก้านแมงมุมพิษอะเนาะแต่พวกแกก็รู้ป่าว่าจุดจบคนมั่นกับวงเป็นยังไงเป็นอย่างนี้แหละค่ะแต่ว่าแค่นี้ก็พอใจละเพราะสนุกมาก